สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ เอาเห็ดนางฟ้ากับไข่พี่น้องไปฝากยายมัน เราอยากกินลวกมันเนี่ยนะ จิบต้มจิ้มเพิ่นว่า น้องน้ำจ๋า น้ำ น้ำจ๋า ได้ยินไหมที่พูดน่ะ ถือเสียมไปนำพี่น้องเอ้ย ไปขอข่านำลาว ถือดีๆ ลูก มาแม่ถือเองก็ได้มา มาแม่ถือเอง น้องน้ำ น้องน้ำ ขอข่าอ่อนเราไว้ต้มพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะหรือยัง สวยๆ ลูก ถือดีๆ เดี๋ยวไข่ยายแตกเด้อ เห็ดกับไข่ไว้เราผัดกิน เก็บมะเขืออะไรยาย สิขอข่าลาว สิเว้าภาษาเขมร จักสิเว้าได้หรือบัดนี้ ลืมถามพ่อน้องเทน โอ้ย อาจจะซี่จะต้นมันนั่นแหละ บ่ฮู้อันภาษาเขมรก็ได้ ฮู้เป็นบางคำเนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้ยายอยู่นี่ค่ะ นี่ มา มา มานี่ เอามาให้แม่มา เดี๋ยวยายไม่เห็น เอามานี่ น้องน้ำ โอ้ย เสียม สิขุดข่าได้บ่นี่เสียมนี่ ไปเอาอันถุงนั้นมาให้แม่แล้วเร็ว ถือมาลูก ไปไว้นั่นเดี๋ยวยายก็สิเห็น เก็บมะเขือ สงสัยเก็บมะเขือไปให้เฮาอีกแล้วนี่ เอาไปยาย ถือดีๆ ประเสริฐ ไปเอาเสียมมาให้แม่ใหม่เลย เพราะว่าอันนี้มันขุดไม่ได้เลย เสียมมันหักนะ ไปเอาเสียมมาให้แม่ใหม่นะคะ ตรงกระท่อมอ่ะ
เอาขุดเล่นได้เลย
จ้า ไปเอามาให้แม่ลูก แม่รอนะคะ จ้า ประเสริฐกระปวง ประเสริฐ ติงกี้ สองฟอง แล้วก็ปู ปวก แล้วก็เห็ดนางฟ้ามาให้เราลวกจิ้ม จ้ะ อยู่ว่าตัวสะงอเหาะ อันสะงอเนี่ย เยียวเต้า ผัดดะปวง เดี๋ยวสิเว้าขอข่า จ้ะ เตมันเตือนเต้า กินมาลวก กินมาลวก ไว้เราลวกจิ้ม ว่าสิได้บ่เสียมนี่เนาะ จ้ะ จ้ะ นางเว้าอยู่กลางเดิ่ง เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เราหาเก็บมะเขือ ขอแจ้ง FC อีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ลาวบ่มีผัวแล้วก็บ่มีลูกเด้อ <laughs> มีแต่หลานจ้า แล้วก็ขอโทษเด้อพี่น้อง เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาหลายเทื่อ เฮาก็บ่ได้ตอบเนาะว่า ยายลาวมีห้องน้ำเข้าบ่ บ่มีห้องน้ำเข้าพี่น้อง ลาวก็เอาเสียมเข้าตามป่าเฮาแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีห้องน้ำเด้อยายน่ะเด้อ มันคือคนสมัยก่อนแหละใส่เสียมนะพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาปวดถ่ายปวดหยังอะนะ ขอโทษขออภัยเด้อ บางคนกำลังกินข้าวอยู่เนาะ ใส่เสียมใส่หยังคือเฮาสมัยก่อนนั่นล่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็มีห้องน้ำ บัดนี้มันพังพี่น้องเอ้ย สมัยเฮามาอยู่ใหม่ๆ คือว่าเห็นอยู่ห้องน้ำลาว แล้วก็มีน้ำประปาก็มีเนาะ สมัยก่อนนะ คุมื้อนี้มันใช้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องซื้อใช้อย่างเดียว น้ำก็ให้มาโอ่งแล้วนะ คันมีห้องน้ำอีกอะ จักสิไปเอาน้ำมาใส่อีกแล้ว บัดนี้ยากนำน้ำอีกแล้ว เจาะบาดาลใหม่ก็แพงอีกได้ หมื่นกว่าพุ้น น้ำมันเข้ามาบ่ฮอดซุมเฮา เพราะว่ามันแห้งมันแล้งนะพี่น้องเอ้ย FC ก็ถามกันเข้ามาว่ายายมีห้องน้ำเข้าอยู่บ่ เฮาก็บ่ได้ตอบเนาะ ขอตอบมื้อนี้แหละว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย บัดนี้ละหุงข้าวไฟฟ้าลาวก็หุงบ่เป็น ลาวว่ากินบ่แซ่บพร้อม ลาวคนสมัยก่อน โอ้ย ให้น้องน้ำไปเอาเสียมให้ผู้ข้า สิได้กินอยู่บ่นี่เนาะ ตัวสะงอเนอะ สะงอ ปะ ดะเมนแตก ดะเมน พริกผง สิงัน อร่อยค่ะ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งก็แซ่บ ลวกจิ้มพี่น้องเอ้ย ไปหากินมะเขือสองสามหน่วย นี่ทางฝั่งตะเวนตกพี่น้อง เฮือนเพิ่น แดดเปรี้ยงๆ เลย โอ้ย ขอบคุณค่ะ น้องน้ำได้เสียมมา เก่งจังเลย ใครเอาให้หนู
พ่อให้เสียมใหม่
อ๋อ พ่อให้หนูนะ คุณค่ะ ติจิ สงอ จ้ะ ไปรอที่บ้านเนอะ รอที่บ้านนะคะ ค่ะ แล้วเฮาบ่ทันละคอละซ้ำละฮู้เลยว่าเฮาสิมาเอาหยัง ขอบคุณหลายๆ ยาย เคียนซีโอย ลาวว่าพี่น้อง กบลาวก็เบื่อ กบเขียดลาวก็เบื่อแล้ว ปลาลาวก็เบื่อแล้ว หอยลาวก็เบื่อแล้ว จักสิเอาหยังมาให้ยายกินเด้อบัดนี้ ปลาทูมั้ง คันได้ก็แบ่งปลาทูให้มั้งบัดนี้ หรือแนวใดเนาะ ผู้เฒ่านี่อิ่มไวเบื่อไวนะพี่น้องเอ้ย เตย ไก่พี่น้อง ผัด ผัดดะปวงตะบานเด้อ ผัดก็สิงั้น ใส่เสื้อสองโตบ่ได้พี่ใหญ่ก็ได้ ฮ้อนหรือหนาวก็บ่ฮู้ดอกลาวก็ได้ ก็สิบ่ฮ้อนบ่พี่น้อง ลาวว่านอนๆ บ่ได้ มื้อคืนกระเดากระเดากระเดาไปว่าฮ้อน ผัดดะปวงจะงั้น ใบกระเดากระเดาเนาะ งึกหัวอย่างเดียว งึกหัวอย่างเดียว โอเค <laughs> ป่าข่าก็อยู่ทางหลังพุ้นแหละ เลยข้างโอ่งไปหน่อยหนึ่ง ตัวมือ ตัวมือ จ้ะ ยวบใบบูน แล้วว่ายั่วเจริญเจริญเด้อแล้วว่า สะงอ ตุสะงอ ใส่หลายๆ มันก็แซ่บค่ะ บ่ได้ไปไสค่ะ บ่ได้เข้าเมืองเข้าท่าแล้ว มื้อนี้เฒ่าแม่โทรมาว่า มึงบ่ต้องไปเมืองไป จ้ะ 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 ยายว่ามึงบ่ต้องเข้าเมืองเข้าท่าเด้อ แล้วว่าบ่ต้องเข้าเด้อ เฮาว่า โอ้ย เฮาบ่ได้เข้าดอกแม่เอ้ย กินนอนกินนอนนี่แหละว่า บ่ได้ไปไสมาไสดอก ย้าน หมู่บ่ให้เข้าก็บ่ต้องเข้า เซยอยู่ อยู่บ้านนอกเฮานี่แหละ มีเกลือก็กินเกลือ มีน้ำปลากินน้ำปลา บ่มีก็บ่ต้องกิน โน่ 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 <laughs> ลาวเงิกหัว <laughs> ขออำลาพรากจากพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อ มักเพจใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้ว ยิ้มเปื่อยๆ